ของขวัญวันเกิดให้น้องนุครับ
วันนี้ มาสอนความรักแล้ว แล้วก็ เอาความรักมาฝากด้วย
ลองนับดูครับว่ากี่ใบเทาครับ
Happy Birthday นะจ๊ะ พระเอกของฉัน เดี๋ยวก่อนนะ
นครปฐมหวานเจี๊ยบครับ
เดี๋ยวก่อนนะ น้องนุ เนี่ยวันเกิดน้องนุใช่ไหม ของพี่น่ะสิบห้ามีนานะจ๊ะ แล้วเจอกันนะเพคะ
เจ้าจะไปไหน
ผมฉันจะไปรอวันที่สิบห้ามีนา
เอ่อขอ
ก่อนเจ้าจะไป
ขอถามในความฝันเลย
เจ้าบอกข้าหน่อยได้ไหม
ขอถามในความฝันว่าคุณเรียกค่าสินสอดเท่าไหร่คะ
เอ่อ อันนี้ อันนี้เท่าไหร่นะ ขออนุญาตถาม
ไปนับเอาเอง
เท่าไหร่ ห้าสิบใบเทา ห้าหมื่นบาท
ใช่จ้ะ
เดี๋ยวผมไปคืนให้ในวันแต่งเลยแล้วกันนะ
<laughs> เดี๋ยวรับรางวัลก่อน